TTC Motor จะเปลี่ยนประสบการณ์เดินทางของคุณให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้นะครับผมจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ที่ไร้กังวลด้วย Mercedes-Benz EQE 350 AMG Dynamic คันนี้กัน ใน Mercedes-Benz EQE 350 AMG Dynamic คันนี้นะครับ จะมีระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า Adaptive Lane Keeping นะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยเนี้ยจะช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน การทำงานก็คือจะจับเส้นปะ เส้นทึบ แล้วก็หักพวงมาลัยเข้าเลน หรือพูดง่ายๆว่าค่อยๆ ประคองพวงมาลัยให้อยู่ในเลนตลอดเวลา อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับก็คือ Adaptive Cruise Control ครับ เป็นระบบขับตามคันหน้า ถ้าคันหน้าเบรกเราเบรก ถ้าคันหน้าเร่งเราก็เร่งตาม ช่วยในเรื่องของการขับทางไกลครับทำให้เราอ่ะไม่เมื่อยมาก แทบไม่ต้องยกเท้าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเลยทำหน้าที่ประคองพวงมาลัยแล้วก็ขับไปเรื่อยๆได้เลยครับ ใน Mercedes-Benz คันนี้นะครับจะมีระบบ Map ของ Mercedes-Benz เองที่เป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุด ซึ่งระบบนี้จะเรียกว่า AR Map ครับ ก็คือมันจะแสดงสัญลักษณ์ 3 มิติเพิ่มขึ้นมา พร้อมกับภาพจริงที่เปิดจากกล้องหน้ารถครับผม ซึ่งระบบนี้มันจะช่วยให้เราอ่ะไม่ต้องมานั่งคาดเดาว่าเราต้องเลี้ยวซอยไหนเลี้ยวแบบไหนทำให้เวลาเลี้ยวเข้าซอยต่างๆ ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ เป็นความปลอดภัยที่เบนซ์เนี่ยคิดมาให้แล้วว่าดีจริงๆครับผม ใน Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอปฏิบัติการแบบใหม่ล่าสุดคือ MBUX Hyperscreen ที่มาพร้อมกับขนาด 56 นิ้วนะครับ ซึ่งจะให้มาถึง 3 หน้าจอรวมกันเลยนะครับ ซึ่ง 3 หน้าจอนี้ใช้งานได้อย่างฉลาดมากๆเลยครับ เทคโนโลยีสุดพรีเมียมทั้งหมดนี้นะครับได้ถูกรวมไว้ในรถ EQE 350 AMG Dynamic คันนี้ไว้แล้วนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากมาชมรถคันจริง หรืออยากมาทดลองขับนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับที่ TTC Motor ครับ และพบกันนะครับ ขอบคุณครับ